สนุกคิดกับคณิตศาสตร์ป .3 บทที่ 3 เวลา เรียนรู้ไปกับครูรัชนีนะคะ ข้อที่ 1 โยงเส้นจับคู่เวลาและนาฬิกาที่แสดงเวลาเดียวกัน ข้อที่ 1 2:05 น.นักเรียนสังเกตนะคะว่า 5 นาทีมันจะเลยไปเข็มยาวต้องเลยไป 1 ช่อง หรือว่าเข็มยาวต้องไปอยู่ที่เลข 1 ใช่ไหมคะเราไปหานาทีก่อนว่าตัวไหนบ้างที่ รูปไหนบ้างที่ เข็มยาวไปชี้ที่เลข 1รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3รูปที่ 3 เข็มยาวชี้ที่เลข 1 ใช่ไหมคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข 2 แสดงว่าเป็นเวลา 2:05 น.ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 2 15:30 น.เราไปดู รูปภาพใดบ้างที่เข็มยาวไปชี้ที่เลข 6 เข็มยาวชี้ที่เลข 6 เป็นเวลา 30 นาทีใช่ไหมคะ อาจจะระบุเข็มยาวระบุเวลาเป็นนาที ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 6 ก็จะเป็นเวลา 30 นาทีภาพที่ 1 ไม่ใช่ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ภาพที่ 4 เข็มยาว ชี้ที่เลข 6 ใช่ไหมคะเข็มสั้น ชี้ที่เลข 3 ถ้าเป็นกลางวันจะเริ่มที่ 12 แล้วก็ 13 14 15 ที่เลข 3 ใช่ไหมคะ 15:30 น.ต่อไป 19:40 น.วิธีสังเกตนะคะแล้วก็สังเกตที่เข็มยาวพ่อบ่งบอกเวลาเป็น นาทีใช่ไหมคะนาที 40 นาทีเข็มยาวต้องชี้ที่เลข 8 ใช่ไหมคะ เราไปดูภาพที่ 2 เข็มยาวชี้ที่เลข 8 เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 7 กับ เลข 8 นะคะ ถ้านับเวลามา 12 13 14 15 16 17 18 19 19 ที่เลข 7 นะคะดังนั้น 3 ตอบชี้ไปที่รูปที่ 2 24 นาฬิกาก็คือ ต้องเข็มสั้นเข็มยาวชี้ที่เลข 12 ตรงนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 โยงเส้นจับคู่นาฬิกาที่แสดงเวลาเดียวกัน ข้อที่ 1 เวลาเท่าไหร่เอ่ย จะเป็น 11:50 ไหม มีไหมคะ 11:50 ถ้าไม่มีเวลา 11:50 ก็ต้องเป็น 23:50 ใช่ไหมคะเป็นเวลากลางคืนตืดๆมา รูปที่ 2 6:05 น.ตัวไหนที่เป็น ลงท้ายด้วย5 นาทีรูปนี้ต่อไปรูปข้อที่ 3 13:35 น. 12:35 น.มีไหมคะรูปสุดท้าย ข้อที่ 4 จะเป็น 4 นาฬิกาหรือ 6 นาฬิกาดี4 นาฬิกา ข้อที่ 5 12 นาฬิกา 25ไหม หรือว่าเป็นเวลากลางคืน เป็นเวลา 0 นาฬิกา 25 นาที รูปสุดท้ายนะคะ 18 นาฬิกา 10 นาที ต่อไปการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที นาฬิกาเข็มสั้นชี้ไปที่เลข8 8 นาฬิกานะคะ เข็มยาวเลยเลข2มาแล้วช่องตัวเลขช่องละ5ใช่ไหมคะ เลข1เป็น5เลข2เป็น10แล้วก็นับขีดไปนะคะมีกี่ขีดเอ่ย1 2แล้วก็3เป็น13นาที ข้อที่2กลางวันนะคะ12 นาฬิกา เลย5นาทีเป็น1ขีดกลายเป็น6นาที ข้อที่3ยังไม่ถึง9ยังไม่ถึง9เป็นรูปกลางคืนนะคะเป็นรูปกลางคืนแสดงว่าเป็นเวลากลางคืนกลางคืนเลข6จะเป็น18ใช่ไหมคะแล้วก็นับ18 19 20 20แล้วเข็ม ยาวชี้ไปที่11 11คูณ5ช่องนะคะ11คูณ5เป็น55มีขีดด้วย1ขีดเป็น56นาที ข้อที่4 15 นาฬิกากับ47นาที ข้อที่15เวลากลางคืนนะคะ 23 นาฬิกา 34 นาที ต่อไปข้อที่4เขียนเข็มสั้นและเข็มยาว แสดงเวลาตามที่กำหนด15 15ต้องเข็มสั้นต้องไปที่เลขอะไรคะ เลข3 20นาที20เข็มยาวต้องไปที่เลข4ข้อที่2 6 นาฬิกา 57แสดงว่าเข็มสั้นต้อง เกือบจะถึงเลข7ใช่ไหมคะ เข็มยาวเลยเลข11ไป ต่อไปข้อที่3 0 นาฬิกา 6 นาทีเข็มสั้นไปที่เลข12เข็มยาวเลยเลข ช่องที่1ไปนะคะ6ขีด ข้อต่อไปข้อที่4 22 นาฬิกา 28 นาที22 นาฬิกาเริ่มจากไหนคะ22เราเริ่มนับจากเลข6คือ18เลข7เป็น19เลข8เป็น20เลข9เป็น21เลข10เป็น22 22แล้วกับกี่นาที28 28ก็เกือบจะถึงเลข6ใช่ไหมคะ ต่อไป2 นาฬิกา 34 นาที เข็มสั้นชี้เลข2เข็มยาว34 นาทีนะคะเลยเลข6ไปต่อไป9 นาฬิกา 9 นาฬิกา 9 นาที ต่อไปการอ่านและการเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาคหรือทวิภาค ข้อที่1อ่านเวลา1ข้อที่1อ่านว่า 4:05 น.ข้อที่2 14:52 น.ข้อที่3 22:35 น.ต่อไปข้อที่4 9:04 น.ข้อที่5 12:09 น.ข้อที่6 0:15 น.ข้อที่7 5 นาฬิกา ข้อที่8 13:23 น.ต่อไปเขียนบอกเวลาใช้มหัพภาคหรือทวิภาค 9 นาฬิกา 9.00 น.นะคะ อันนี้ 13.50 น.ไป 19:04 น. 19.04 น.อันนี้เท่าไหร่คะ 12อ๋อเวลากลางคืน 0:25 น.อันนี้เวลากลางคืนนะคะ 3 นาฬิกา ต่อไปโยงเส้นจับคู่ ที่แสดงเวลาเดียวกัน ข้อที่1ตัวไหนเนาะข้อที่1เท่าไหร่คะ 23:35 น.ข้อที่2เข็มสั้นอยู่เลข7เข็มยาวอยู่เลข1เวลากลางคืน 19:05 น.ข้อที่3เป็นเวลากลางวันนะคะ กลางวันยังไม่ถึงเลข1แสดงว่าเป็นเวลา 12 นาฬิกาอยู่ 12:45 น.ข้อที่4กลางคืนนะคะกลางคืนเข็มสั้น อยู่ระหว่างเลข3เข็มยาว อยู่เลข2เป็นเวลา 3 นาฬิกากับ10 นาทีข้อที่5 0:20 น.ข้อที่6 10:15 น.
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ